ว้าว เยอะมากเลยอะ เขาคงให้เอามาผสมกันพี่แปงนี่ เป็นน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับมีทิช่าในช่องมามีทิช่าค่ะ ช่วงนี้แบบเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าลูแปงเบรกเทอมคือหยุดอาทิตย์หนึ่งอะเหมือนหยุดหนึ่งปี <laughs> กิจกรรมเยอะมากที่เล่นกับพี่แปงนะคะแล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้แบบว่าลงคลิปอะไรเท่าไหร่เลยวันนี้นะคะเราก็จะชวนพี่แปงมาเล่นของเล่นกันค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นของเล่นอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
เขาเล่นสลามแล้ว
จะทำอะไรนะ
จะเล่นสลาม
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมกันก่อนนะ
ค่ะ สลามปกติจะใส่ไม่นานนะ สลาม
ไหนลองไปแกะดูซิหม่ามีให้อะไรมาบ้างนะ
มีมีแอสเนลด้วย
ว้าวจริงเหรอไหนเรามาแกะโชว์สิ
ด้วย ยางไม่ชอบยาง ยางเดี๋ยวมัน เจ็บเจ็บ
อ๋ออยากอยากเดี๋ยวมันเจอไม่แกะให้นะโอเคไหม มาดูกันซิลูแปงว่ามีสลามอะไรบ้างลูแปงบอกซิมีสลามอะไรบ้างนะครับ
มีสลามอันนี้ อันนี้
ลูแปงเคยเล่นสลามไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยหม่ามีก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันอันนี้วิอันนี้สวยอันนี้มีไข่มุกอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อันอันนี้ก็สวย
อันนี้มี glitter สีอะไรพี่แบงค์ข้างในสีอะไรครับ
สีโก
มี glitter สี gold แล้วก็ในกล่องมีอะไรอีก
นี่
อะไรครับมันมีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
ไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะเป็น rocket ไหม
อยากเกะ
อ๋อมี rocket อันนี้มี glitter สีอะไรพี่แบงค์ข้างในสีอะไรครับ
สีโก
มี glitter สี gold แล้วก็ในกล่องมีอะไรอีก
นี่
อะไรครับมันมีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
ไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะเป็น rocket ไหม
อยากเกะ
อ๋อมี rocket ด้วย
ไออาร์เซนอล
อ๋อมี astronaut
แล้วนี่คืออะไร
คืออะไรนะ
อามีสเปกเตอร์
โอ้ ว้าวเดี๋ยวเรามาลองกันเล่นกันดูเนาะ
แล้วแล้วแล้วมันจะบอกแค่เหมือนในทีวีไหม
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่มามีมีเพิ่มให้ด้วยนะ
อืม
พวกนี้มันจะเป็นจริงๆพวกนี้มันเป็นยางลบแต่มามีเอามาทำเป็นโมเดลให้
รู้ป่ะ เห็นอาร์เซนอลเนี่ยเนี่ยสเปกเตอร์
ใช่ ให้ไว้ให้พี่แปงเล่นเป็นโมเดลเผื่อมันแบบเสียหายมันจะได้แบบว่าไม่เป็นอะไรอู้แกะแกะแล้วแปงดึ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 งกับมามีดึงอู้อ่าแล้วมันแกะแกะเอามาวางในกล่องนี้เลยครับเดี๋ยวเราแกะเอามาวางกันนะเราจะได้เล่นกัน
ไม่มี
นี่นะคะจริงๆก็เป็นยางลบนะคะแล้วมีซื้อมาให้น้องเล่นเป็นแบบเป็นโมเดลคู่กับการเล่นสลามนะคะจะทำให้น้องเล่นได้แบบว่าถ้าเกิดเสียหายพังอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องเสียดายนะคะ
อย่างนี้ มี
นี่อันนี้เป็นดาว เนปจูนไหม <laughs> นี่เป็นดาว
ไอ้
อ่าวางวาง
ไอ้คืออะไรนี่
อันนี้อะไร rocket ไหมพี่แบง
ล็อกเก็ต
อืม
ป้าเรานี่คืออะไร
อ่าเรามาแกะกันดูนะคะพี่แปงนี่เป็นครั้งแรกของแม่กับพี่แปงที่เล่นสลาม เล่นยังไงเนี่ย ว้าวพี่แปงมันยืดมากเลยอ่ะไม่ไม่เคยเล่นสลามมาก่อนนี่คือครั้งแรกของการเล่นสลามของเรา ว้าว
เขาบอกว่าเราอ่ะเทออกมาก่อนนะ
ของของของลูกไปยังไม่ได้จับ
มันสีสีเหมือนอะไรบ้างเพียงว่าสีเหมือนอะไร
แยก
สี black ใช่ไหมแปลว่าเป็นสี black
อันอันอันนี้
โอ้ยืดมากเลย
อันนี้
เดี๋ยวเราต้องนวดก่อนนะพี่แปงสลามเขาบอกว่าให้นวด นวด เราจะเล่นกันได้ผลไหม ซึ่งแม่นะไม่
อันนั้น จะไปเล่นเล่นแบทเตอร์ฉันฉันชื่อวิกเดน
เขาบอกว่าไอ้ทาน้ำยาเนี่ยจะทำให้แบบว่าแปลว่าน้ำยาที่มือนี่แม่เนี่ยเขาจะใส่เยอะ
เอารถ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  รถ รถอะรถ
ว้าวมันยืดมากเลยทุกคน
ที่รักมันหลุดมันหลุด
ไม่เป็นไรรู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีต่อให้ มันยืดมากเลยทุกคน
ส่วนลูกแม่ทำหลุด
ว้าว
ตรงนี้
คราวนี้นะคะ เราก็นวดนวดนวดแล้วใช่ไหมซึ่งลูแปงกับมามิก็เล่นครั้งแรกนะคะ ก็จะมีความงงๆนิดนึง
ส่วนลูกตังเล่นเล่นอันนี้อยู่
เราจะทำอันนี้เราจะทำเป็น ground ground ของ star พี่แปงเราจะเป็น
ไป เล่นอันนี้อยู่
ground ของดองดาวเอ่อดาวดาว moon ดีไหม moon พื้นของ moon เป็นอย่างนี้ไหมพี่แปงว่า
เอา
อ่าแล้วเราก็วางปุ๊บ
ป๊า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 
นี่ไงเป็นพื้นของ moon แล้วพี่แปงแล้วเราก็จะมีอะไรมี astronaut มากระโดดไหมมี astronaut ไหน astronaut อยู่ไหน astronaut astronaut นี่เรามี
อาชนะไปไหน
ก็อยู่นี่ astronaut นี่นี่ astronaut นี่ astronaut เรามี astronaut ปึ้งปึ้ง
แปดเตอร์อยู่นี่อ่ะ
อ่า space center ลงหรือยังปับ ปับ ปุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือนไอ้นี่แม่ใครนะพี่หนึ่งเออใครนะดาลิง
ยูริกางเกงลิง
ชื่อ เอออยู่ในกางเกงลิง อ่าอ่ายืนลงไปอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วคราวนี้เรามี rocket rocket อยู่ไหน rocket rocket
แล้วก็ชิปอยู่นะนี่ไง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเกิดแกะสลามอีกขวดหนึ่งกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมี glitter พี่แป้ง ว้าว เยอะมากเลยอะ เขาคงให้เอามาผสมกันพี่แป้งนี่ เป็นน้ำเป็นอย่างนี้ทุกคนคะ คือมีพูดเลยนะว่ามีอ่ะเป็นการครั้งแรกกับการเล่นสไลม์ ซึ่งตั้งแต่แบบว่าเราเล่นมาเนี่ยคือครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ แล้วเราก็จะหยิบสไลม์อันนี้มาผสมนิดนึงนะ ให้มันเป็นแบบ มีความเป็นแบบ อ่ะพื้นดินสองสีมาเจอกัน ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นสีแบบ glitter สวยมากเลยอะมา mix กันอะ ว้าว สวยมากค่ะทุกคนเห็นปะ สีสวยมาก
อันแช่หน่อยดิ
เดี๋ยวเรามาผสมกับส่วนหนึ่งนะ เราเอาส่วนหนึ่งมาผสม โอ้มันหนืดดีมากเลยอะดูสิ หนืดมาก มือใหม่หัดเล่นสไลม์กันค่ะ ทุกคน แล้วก็เราผสมไอตัว glitter เมื่อกี้นะคะ ก็เริ่มแบบว่าเซ็ตที่แล้ว เราก็จะมาดึงดู เขาเล่นกันอย่างนี้ป่ะเด็กๆ น่าจะเล่นอย่างนี้นะ เป็นครั้งแรกนะคะ ของเราสองคนแม่ลูกในการเล่นสไลม์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคิดว่าแบบเอ้ยพี่แปงอะเด็กมากเราก็เลยให้เล่นแต่โดนะคะ ครั้งนี้คือครั้งแรกของการเล่นสไลม์ มันก็จะหนืดๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเราธีมของเรานะคะ เป็นธีมที่แบบว่าเป็นแบบกาแล็กซี่ใช่ไหม แล้วพื้นผิวของดาวเราก็จินตนาการว่ามันเป็นสี black สีดำ นะคะอุ้ยแต่ผสมไปเมื่อกี้ก็จะมีความแบบวิงวิงนิดนึงข้างใน นะ
This is the spectator.
Yes
มีสองที่นั่งคนขับ
ดูติดมือมีเล็กน้อยนะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ผสมตัวอื่นต่ออีก ตอนนี้นะคะเราก็จะได้พื้นของมูนแล้ว
This
ต่อมาเราก็ลองมาใส่ตัวนี้พี่แปง
is
ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นเพร์ลเป็นงกแกะไม่ออกนะ ผสมไปนิดนึงนะ ผสมไป
เราไม่สามารถ
เราจะได้แบบว่ามีเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเป็นเปลือกของดาว ดาวไงพี่แปงเพราะดาวเขาก็จะเป็นแบบมีความเป็นแบบ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นริเวอร์
เป็นริเวอร์แล้วเหรอ เราก็ต้องลอง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามานวดนวดให้เขาเข้าเซตกันโอ้ยพี่แปงเหมือนแล้วอะเหมือนดาวอะไรดี เป็นเป็น moon ไหม
อืม
ว้าววู้นี่อะไรพี่แปง rocket หรอหรืออะไร
อืม rocket
Shuttle ป่ะ เป็น shuttle เป็น lunar ตอนนี้ lunar ลงไปละ แล้วตอนนี้ปุ๊บเอเลี่ยนมา เอเลี่ยนมารอฮ่าเจ้าบุกบ้านของเรา เราจะลองเทอันนี้นะคะ ลงไปเพิ่ม น่าจะเล่นกันอย่างนี้เนาะ แล้วมันมี glitter อยู่ข้างในด้วยอะเขาน่าจะให้เราเอาใส่ glitter ไปโอ้โหมันดูวิ้งวับวิ้งวับแม่เลยพี่แปง ใส่ glitter เข้าไป โอ้โหสวย อ่ะ คราวนี้ astronaut ลงหรือยัง astronaut ลงหรือยัง
อาจารย์เนี่ย
โอ้พี่แปง มันเหมือนแบบเป็นดาวเลยไหมลูก
นี่ก็อาจารย์
อ่ะ เรา astronaut ลง ปุ๊บ astronaut ยืนตรงนี้หน่อยนะอืม
แต่เรานี้
แล้วก็ใครคนนี้ใครคนนี้ใคร
ป๊าป๋า
ป๊าป๊ากับมามีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ล้มไหมจะล้มไหม ว้าว แล้วไหน rocket จะไปยัง rocket อยู่ไหน rocket อยู่ไหน
ไม่ไม่เราหรอกเลย
ไม่เอา rocket เดี๋ยวมันออกมาได้แล้วก็ไงที่ดูแปลงวะ
ไม่ไม่รู้ปะ
ข้ามาทั่วเทคยะฮะ
คือ
อืม แล้วก็
ลูกปลาไปไปไปที่นี่เนี่ยบน
เราต้องมีแบบว่าก็บอกว่า
ขาหาย
ว้าว เราก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะได้เล่นสไลม์กาแล็กซี่ซึ่งเล่นกันแบบงงๆนะ แต่ว่าก็สวยดีนะ อารมณ์ก็ได้แบบว่า ซึ่งลูกแปงก็งงๆกับสไลม์มามีก็งงกับสไลม์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงดีพี่แปง ฝากอะไรครับ
ฝากกดไลค์แชร์ทำไว้นะคะบาย
นะพูดให้ดีอีกทีนึงสิ หันมามองกล้องหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้ลาไปกับสไลม์ค่ะ
ค่ะ
นอนแล้วอะ
อันนี้ง่วง